ไหวของสมาคมกีฬามวยนะครับล่าสุดก็เล็งหานักชกรูปร่างสูงมาเสริมทีมชาติเป้าหมายเตรียมลุยโอลิมปิกปี 2028 ครับ ที่สมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะครับจัดประชุมประจำเดือนเมษายนวาระสำคัญก็คือเรื่องการรายงานความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารศูนย์ฝึกมวยสากลระดับมาตรฐานในพื้นที่กกท.หัวหมากก็มีการอัปเดตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะฮะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยโครงสร้างตึกยังแข็งแรงดีคาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนมิถุนายนนี้และทันใช้จัดซีเกมธันวาคมนี้แน่นอนแต่ถ้ากรณีไม่เรียบร้อยมีแผนสำรองแล้วก็คือจะไปใช้อาคารกีฬาเวท
ค่ะ
2 ไทยญี่ปุ่นดินแดงเป็นสังเวียนแข่งขันทดแทนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะฮะจากการที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยล่าสุด approve รับรอง World Boxing ชั่วคราวก็ทำให้โอลิมปิกเกมที่สหรัฐอเมริกาในปี 2028 ยืนยันแล้วว่ามีกีฬามวยชิงชัยแน่นอนแต่ว่าตามระเบียบก็จะมีการปรับรุ่นน้ำหนักนักชกชายหญิงซึ่งห่างจากเดิมเนี่ยสำหรับรุ่นเล็ก 3 กิโลกรัมรุ่นใหญ่ห่างจากเดิม 5 กิโลกรัมนะครับ
ใช่ค่ะ ก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า 3 กิโลกับ 5 กิโลเนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือเกณฑ์ใหม่ออกมาของ World Boxing อ่ะเขาจะแบ่งเป็นชาย 10 รุ่น แล้วก็หญิง 10 รุ่น อย่างมวยชายจะเริ่มที่น้ำหนัก 47-50 กิโลกรัม อันนี้ห่างกันแค่ 3 กิโลถูกไหมคะ
ไม่มาก
ใช่ แล้วพอขยับมาตั้งแต่ 50 กิโลกรัม คราวนี้แหละเป็น 50-55 กิโลกรัม
อ๋อเรนจ์มันกว้างขึ้น
ใช่ค่ะ ทำให้กังวลว่า เฮ้ย คราวนี้แหละปกติเราจะลดแค่1 กิโลมาต่อยก็ได้
1 กิโลก็ว่าเหนื่อยแล้วนะสำหรับคนที่ต้องลดน้ำหนักเนี่ย
ใช่ แล้วคุณลองคิดดูว่าคนน้ำหนัก 50 กิโลกรัมไปต่อยกับคนที่น้ำหนัก 55 กิโลกรัมล่ะ
โอ้ ถือว่าต่างช่วงกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นทั้งมวยชายแล้วก็มวยหญิงด้วยนะคะ
ครับผมก็จะส่งผลต่อการเตรียมตัวของทีมชาติทั้งชาติไทยและชาติอื่นๆแน่นอนนะฮะในเรื่องเกณฑ์นี้เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งหานักกีฬาโดยเฉพาะมวยชายเนี่ยจะเน้นเฟ้นหานักชกที่รูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงล่าสุดมีอยู่ในแคมป์ทีมชาติและ1คนอายุ
ค่ะ
17 ปีสูง 191 เซน
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
นึกว่าเป็นนักบาสเลย
สูงปรี๊ดเลยฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เล็งไว้อันนี้เฉพาะเจาะจงมาเลยนะครับชื่อว่านาบิลอานานนะครับความสูง
ค่ะ
192 เซนติเมตรนักชกเชื้อสายไทยแอลจีเรียฝรั่งเศสเป็นดีกรีแชมป์มวยไทยเฉพาะกาลในรุ่นแบนตัมเวทของศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะฮะถ้าค่ายมวยและนักชกสนใจเนี่ยทางสมาคมก็บอกว่ายินดีสนับสนุนเต็มที่ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ เพิ่งเอาเข้ามาใหม่ๆนะครับ เป็นเด็กอายุ 17 ขวบ ก็สูง 193 เหมือนนาบินเลยครับ นะฮะอย่างนาบินนี่ก็ สนใจนะครับ ถ้า จะมา ช่วยชาตินะครับ จะมาช่วยชาติแล้วก็โอ้โหยินดีเลยครับ เพราะว่านาบิลนี่ก็แข็งแกร่งมาก แล้วก็น้องคนนี้เนี่ยก็จะ สไตล์เดียวคล้ายๆนาบิลเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะเอามาสร้าง ตอนนี้เราก็พยายามที่จะเลือกคัดเลือกนักกีฬาที่มีสรีระที่ได้เปรียบเข้ามาก่อนนะครับ ใจสู้นะครับ ส่วนเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรเนี่ยเราก็มาเสริมมาเติมเอานะครับ
ได้นาบินมาจริงๆนะคะ ถือว่าโอลิมปิก LA 2028 เนี่ยความหวังนักชกไทยเราอีกหนึ่งพิกัดเลย
ครับ
และนาบิลแม้ว่าสูง 192 เซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่ว่าปกติเขาจะต่อยอยู่ที่เวทประมาณ 65-70 กิโลกรัม
โอ้ถือว่าน้ำหนักเบานะถ้าเทียบกับส่วนสูงเนี่ย
เป็นพิกัดที่น่าสนใจแล้วก็เข้าทางกับไทยเรามากๆค่ะ เพราะว่าถ้านาบิลได้มาต่อยนะคะ สูงยาวแขนยาวได้เปรียบมากแต่ทั้งนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วจะเอาน้องมายังไง
อืม อืม
คือน้องเนี่ยตอนนี้อยู่ในแคมป์ของ ONE Championship ก็ต้องไปคุยกับบอสชาตรี
ใช่ใช่เจ้าของสังกัด
ซึ่งเรื่องนี้แหละสมาคมก็พยายามที่จะไปพูดคุยกับบอสชาตรีอยู่ค่ะว่ามาทำ MOU ร่วมกันไหมเนี่ยเผื่อที่จะได้ดึงตัวน้องหรือว่าดึงนักชกที่น่าสนใจคนอื่นๆเนี่ยมาเข้าแคมป์ทีมชาติ
อืม
คุณก็จะได้มีโอกาสติดรับใช้ทีมชาติ แล้วก็เผื่อต่อยอดในอนาคตเผื่อจะเลิกเล่นไปอาจจะได้รับราชการด้วย
ก็อาจจะเป็นประโยชน์ทั้งกับตัวนักชกเองทั้งทีมชาติแล้วก็ทางค่ายมวยด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวดีเพิ่มเติมฮะกีฬาเอเชียนยูธเกมที่บาเรนครับปลายปี 22-31 ตุลาคมฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยมีมติเพิ่มกีฬามวยชิงชัยครับเพราะนั้นเมื่อมีมติมาแบบนี้ก็ต้องให้ฝ่ายเทคนิคเร่งเตรียมทีมเยาวชนเป็นการด่วนส่วนแมตช์ชิงแชมป์ประเทศไทยทั้งระดับประชาชนยุวชนเยาวชนจะจัดเดือนมิถุนายนนะฮะและเดี๋ยววันที่ 26 เมษายนนี้เนี่ยจะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมวาระคือการเลือกตั้งฮะ
ค่ะ
เนื่องจากท่านพิชัยชุนหวชิระนายกสมาคมประกาศแจ้งลาออกในวันนี้นะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพิ่งจะยื่นหนังสือถึงเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเรื่องไม่ขอรับตำแหน่งรองประธานกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยโดยระบุว่าท่านมีภารกิจสำคัญที่ต้องรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ ก็การลาออกของคุณพิชัยในส่วนของสมาคมกีฬามวยครั้งนี้นะคะ ก็เห็นทางสมาคมแจ้งว่าเพื่อมีการปรับโครงสร้างของสมาคมมวยนั่นเอง แต่ว่าวันที่
ครับ
26 เมษายนนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าท่านจะกลับมาลงชิงตำแหน่งอีกหรือเปล่านั่นเองค่ะ